สวัสดีค่ะกลับมาพบกันนุกนะคะกับช่อง Ford โปรดี by นุกค่ะวันนี้นุกจะพามาชมค่ะกระบะแคปที่เป็นรุ่น 4 ประตู XLS กันนั่นเองค่ะสำหรับราคาค่าตัวที่จะจำหน่ายกันเลยนะคะจะอยู่ที่ 879,000 บาทนั่นเองค่ะซึ่งรุ่นนี้ค่ะมีให้เราเลือกค่อนข้างหลากหลายสีนะคะไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีดำสีบรอนซ์เงินค่ะสีเทาดำรวมถึงสีน้ำเงินค่ะคันที่อยู่ทางด้านหลังนุกด้วยนั่นเองค่ะเดี๋ยวนุกพาชมนะคะว่าเขามีการตกแต่งอะไรกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะว่าชิ้นหน้ามีอะไรค่ะ นุกจะเริ่มที่กระจังหน้าก่อนเลยนะคะคันนี้ค่ะด้วยรถที่เป็นสีน้ำเงินค่ะกระจังหน้าที่ทำมานะคะจะใช้ฟอนต์ค่ะที่เป็นคำว่า Ford นูนสูงมาแบบนี้เลยนะคะพื้นด้านในจะเป็นสีน้ำเงินเดียวกับตัวรถนั่นเองค่ะแล้วก็ตรงกลางค่ะตัดมานะคะเป็นสีดำคำว่า Ford แบบนี้ค่ะเพื่อให้เห็นชัดเจนกันนั่นเองค่ะมีไฟจิ๋วค่ะ3จุดทางด้านบนเข้ามาให้ค่ะเป็นแสงสีส้มเหลืองแบบนี้นะคะแล้วก็ยังมีตะแกรงรังผึ้งค่ะอยู่ทางด้านหน้าอันนี้เพื่อช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนนั่นเองค่ะด้านล่างค่ะชุดกันชนหน้าและชายกันชนทำเป็นสีเดียวกับตัวรถเข้ามาให้เลยนะคะ ถ้าลองสังเกตดีๆค่ะทางด้านล่างสุดนะคะจะมีห่วงสำหรับลากจูงให้เราด้วยค่ะ1ฝั่งกันนั่นเองค่ะอยู่ทางด้านซ้ายมือหรือฝั่งคนนั่งกันนะคะ มีการติดตั้งค่ะไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยจากโรงงานมาให้แบบนี้เลยค่ะซึ่งตัวชุดไฟตัดหมอกค่ะก็จะมีกรอบที่เป็นโครเมียมเข้ามาให้ด้วยนั่นเองค่ะ ไฟหน้าค่ะเป็นไฟหน้าที่มาจากโรงงานนะคะไฟหน้าชุดนี้สวยมากจริงๆค่ะใช้เป็นไฟหน้า LED Multi Reflector กันนั่นเองค่ะมาพร้อมกับไฟที่เป็น Daytime Running Light รูป C cam กันนั่นเองค่ะเห็นไหมคะจะเป็นตรงนี้เลยค่ะไฟมีขนาดใหญ่โตนะคะเห็นชัดเจนค่ะแล้วก็ติดเสริมค่ะมาด้วยครอบไฟหน้ากันนั่นเองค่ะซึ่งตัวครอบตรงนี้นะคะให้ในเรื่องของความสวยงามและเป็นตัวกันกระแทกที่ดีได้ด้วยนั่นเองค่ะ ด้านข้างค่ะคิ้วล้ออันนี้มาจากโรงงานใช้เป็นขนาด3นิ้วนะคะซึ่งรถค่ะที่เป็นรุ่น Next Gen นะคะจะมีคิ้วล้อแบบนี้ให้ทั้งหมดค่ะสีที่ใช้จะใช้เป็นสีดำด้านค่ะแล้วก็ตัวลักษณะของงานจะใช้เป็นเปลือกส้มนะคะฉะนั้นค่ะตรงนี้ค่ะกันได้ดีในเรื่องของการพวกขูดกิ่งไม้นะคะหรือว่าหินกระเด็นใส่กันนั่นเองค่ะจะได้ไม่โดนสีตัวรถเพราะงานตรงนี้ค่ะเป็นงานพลาสติกเข้ามาให้นะคะ ด้านล่างค่ะล้อแม็กค่ะเราใช้เดิมๆจากของโรงงานเลยค่ะเป็นแม็กไซส์ขนาด17นิ้วค่ะแล้วก็ยางที่ใช้ค่ะใช้เป็นยาง HT หรือยาง high terrain กันนั่นเองค่ะวิ่งได้ดีทีเดียวค่ะในพื้นถนนทางเรียบค่ะแล้วก็เสียงมีความเงียบมากจริงๆนะคะแล้วก็ตัวแม็กค่ะใช้เป็นแม็กอลลอยแบบนี้นะคะเป็นตัวละลายก้านเข้ามาค่ะ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยค่ะแล้วก็ตัวครอบกระจกนะคะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถกันนั่นเองค่ะ รวมถึงมือจับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยนะคะแต่ว่าตรงมือจับค่ะเราติดเสริมค่ะเบ้ากันรอยมือจับเข้ามาให้นะคะเพื่อกันรอยขูดขีดหรือว่าเล็บกันนั่นเองค่ะแล้วก็ด้านบนค่ะตกแต่งค่ะตัว rack หลังคาค่ะใช้เป็นสีดำด้านนะคะตัว rack นี้ค่ะเราจะใช้การติดงานด้วย 3M ค่ะแล้วก็เก็บงานด้วยซิลิโคนนะคะกันในเรื่องของตัวน้ำรั่วซึมกันนั่นเองค่ะแล้วก็กันสาดค่ะติดตั้งมาให้หมดทั้ง4บานแบบนี้เลยนั่นเองค่ะ รถที่เป็นของ XLS นะคะใช้เป็นกระจกไฟฟ้ามาให้ทั้งหมด4บานกันเลยนั่นเองค่ะ มีการติดตั้งนะคะในเรื่องของการสอดลายค่ะสติกเกอร์เห็นไหมคะ ด้านล่างเลยค่ะที่ชายประตูนะคะ จะเขียนว่า Ranger ใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็สาดลายมาจนถึงด้านหลังค่ะ แต่ว่าฝาถังน้ำมันนะคะ เราก็มีการติดข้อฝาถังน้ำมันให้ด้วยนั่นเองค่ะ ให้รถดูมีมิติมากขึ้นค่ะ ด้านหลังค่ะมีที่เหยียบบันไดทางด้านข้างแบบนี้เข้ามาให้นะคะ ซึ่งการใช้งานค่ะต้องบอกใช้งานได้จริง รับน้ำหนักได้เป็น100โลนะคะเพราะด้านในค่ะจะมีแผ่นเหล็กซ้อนกันถึง 3 ชั้นกันนั่นเองค่ะ ไฟท้ายค่ะ เป็นไฟท้ายที่มาจากโรงงานเราใช้ไฟท้ายแบบนี้เลยนะคะต้องบอกความสว่างหรือความสวยเขามีอยู่แล้วในตัวค่ะ เพียงแต่ว่าเราติดครอบในเรื่องของครอบไฟท้ายเข้ามาเพิ่มนะคะ เพื่อให้ไฟค่ะมีการแบ่งชัดเจนมากขึ้นค่ะ ในเรื่องของตัวไฟแล้วก็เป็นตัวกันกระแทกกันนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะสติกเกอร์ค่ะสาดมาถึงด้านท้ายกันเลยแบบนี้นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ สวยเลยจริงๆนะคะ แล้วก็ด้านล่างค่ะคำว่า Ranger เราก็ใช้เป็นงานสติกเกอร์ด้วยเช่นกันค่ะ กล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยนะคะ อยู่ทางใต้โลโก้ตรงนี้นั่นเองค่ะ ใช้งานได้จริงนะคะแล้วก็ภาพที่เห็นค่ะมีมุมค่อนข้างกว้างทีเดียวค่ะ เวลาที่เราใช้งานตัวกล้องนะคะ ภาพค่ะจะขึ้นที่จอกลางของตัวรถกันนั่นเองค่ะ แล้วก็จอกลางเป็นหน้าจอสัมผัสด้วยนะคะ ด้านหลังค่ะชุดกันชนท้ายนะคะ ถูกติดตั้งจากโรงงานมาให้เรียบร้อย และสีที่ใช้จะใช้เป็นสีเดียวกับตัวรถกันด้วยนั่นเองค่ะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ ระบบความปลอดภัยค่ะมาเต็มจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยที่มีให้ถึง 6 ใบค่ะ พร้อมระบบเบรก ABS ค่ะ เท่านั้นไม่พอค่ะ มีระบบเสริมแรงเบรกย้ำแรงเบรกนะคะ เข้ามาให้ค่ะ และมีระบบ ROM หรือระบบป้องกันรถพลิกคว่ำใส่มาให้เรียบร้อยค่ะ แต่ในเรื่องของความสะดวกสบายค่ะ มีระบบเปิดไฟหน้าออโต้ให้และปัดน้ำฝนออโต้เข้ามาด้วยนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดสนใจนะคะ รายละเอียดของรถรุ่นนี้ค่ะ ต้องการเป็นเจ้าของยังไงนะคะ ติดต่อสอบถามกับนุกได้ค่ะ ที่เบอร์ 063-653-114 หรือติดต่อ ID Line ก็ได้เดี๋ยวนุกขึ้นเบอร์ ID Line รวมถึง QR Code ไว้ให้ แต่ถ้าเกิดต้องการดูรุ่นอื่น รับชมนุกได้ค่ะ กับช่อง Ford โปรดี by นุกวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ แต่ถ้าเกิดอยู่กันคนละพื้นที่อยู่กันคนละจังหวัดยังไงนะคะ ก็โทรมาสอบถามโปรได้ค่ะเพราะนุกมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งมอบรถให้ถึงบ้านกันนั่นเองค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ว่าจะไปชมคันไหน สวัสดีค่ะ